สวัสดีครับทุกคนพบกับผมช่อง toychw นะครับแล้วตอนนี้ครับทุกคนจะไม่เชื่อว่าผมจะพาทุกคนมาดูฟุตบอลลีกล่างสุด เรียกว่าไม่ใช่ professional ด้วยแต่ว่าเป็นลีกล่างสุดของฟุตบอลอังกฤษเลยคือเป็น local team นะครับ ก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเกมฟุตบอลอังกฤษนะครับจะเป็นยังไงสำหรับ แบบว่าทีม local ในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติเขาชนะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเขาก็จะขึ้นมา National League แต่แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตามตารางเขาที่มีแบบว่า 5-6 tier นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ นี่ครับวันนี้ที่จะพามาดูก็คือ NewtonAycliffe FC นะครับเป็นหนึ่งทีมที่อยู่แถวแถวเดอแรมนะครับ มากับ Riley Say hi. I feel like a stranger here. นี่ครับนี่ก็จะเป็นเหมือน sport club นะทุกคนก็จะมีคริกเก็ตนะครับ คือเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่คนอังกฤษนิยมมากนะสำหรับที่นี่นะครับคริกเก็ต วันนี้นะครับก็คือวัน อังคารนะทุกคนเขาจะเตะตอนกลางคืนนะครับ ก็ประมาณทุ่มครึ่ง2ทุ่มนะครับ ที่จะเริ่ม kick off นะ เสร็จก็4-5ทุ่ม ก็ผมว่างๆนะครับ มากับไรลี่และมาร์กก็พามาดูทีมแบบว่า local เลยสำหรับของคนอังกฤษนะก็จะได้เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ไม่เคยได้เห็นในประเทศอังกฤษนะครับ นี่ครับเป็นฟุตบอลคลับแบบเล็ก ๆ เลยนะทุกคน แล้วก็ Newton Aycliffe Football Club proudly sponsored by eBack ก็น่าจะเป็น local team นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆนะทุกคนช่วยเหลือ ในทีมนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะมีค่าเข้านะครับ ใครเข้าไปชมนะครับ ก็มีผู้ใหญ่ราคา 10 ปอนด์ ผู้สูงอายุนะครับ หรือว่า คนอายุ 16-17 นะครับ ก็ 7 ปอนด์แล้วก็ต่ำกว่า 16 นะครับ 3 ปอนด์นะทุกคน
£10.
โอเค
That's done.
Thank you.
You're welcome.
นี่ครับทุกคน local team นะครับ ข้างในนะครับก็จะมี ขายอาหารขายขนมขายเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็จะมีนี่อันนี้ก็จะเป็นทีมที่จะแข่งนะครับ แล้วก็สนามนะ พื้นสนามนะก็คือสนามหญ้านะ อันนี้ขนาดเป็น local team นะทุกคน สนามหญ้ายังดูดีนะครับ แต่พื้นสนามก็อาจจะไม่เท่ากันสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน stand ที่นั่งนะทุกคนดูด้านซ้ายมีแค่นั้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับที่เป็นหลังคา ส่วนฝั่งนี้ก็ยืนดูได้หมดเลย ส่วน club shop นะครับก็มีเท่านี้นะ นี่ทุกคน เสื้อ ราคา 20 กว่าปอนด์นะครับ ก็ถือว่าถูกกว่าพวก ทีมใหญ่ๆเยอะมากนะ เพราะทีมใหญ่ๆก็50-60 ปอนด์ นี่มีของที่ระลึกต่างๆนะครับ ผ้าพันคอ เสื้อ นี่ครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น นักฟุตบอลแบบ semi-pro นะก็คือ กึ่งอาชีพอ่ะแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับ เคยอยู่ซันเดอร์แลนด์แบบว่าชุดเด็กมานะครับ คนอังกฤษนะครับคือถ้าเล่นฟุตบอลนะทุกคนถ้าบางคนเขาไปได้ไกลเขาก็ไปอยู่ทีมใหญ่แต่ถ้าไปไม่ไกลก็คือเล่นแบบว่าทีม local นะครับถามว่าได้เงินไหมทีมพวกนี้อาจจะได้น้อยมากหรือว่าไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขามีแมวมองมาดูอะไรพาไปทีมใหญ่ขึ้น หรือว่าเป็นลีกที่มีกำลังมากขึ้นเขาก็จะได้จ่ายตังค์เงินได้เงินเดือนนะครับ นี่ครับเขาไลลี่บอกว่าตรงนี้นะครับจะ เยอะคนเยอะมาก ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวมานะครับ ก็เราจะมาซื้อของก่อนนะครับ ราคาของกินนะครับก็ถูกกว่าพวกสนามใหญ่ๆเยอะมากนะครับ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ย 2.5 เองทุกคนเบอร์เกอร์ 3.5 นะครับ ถือว่าถูกมาก แล้วก็พวกน้ำขวดนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะทุกคน 1 ปอนด์นะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับรับบัตรเครดิตด้วยนะครับ เรียกว่าทุกที่ในอังกฤษนะครับ รับบัตรเครดิตหมดทุกที่ และเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ คือ เข้าช่วยสนามบอลนะครับ ทีมบอลนะ Hi, can I get two chips, please?
Two chips.
Yep.
That is £5, please.
Yep.
2 cents, yeah.
นี่ครับ 2.5 ปอนด์ ก็เป็นเงินไทยก็100 บาท แต่ว่าถือว่าถูกมากสำหรับที่นี่
That's so unfair.
What did you do?
You got way more. You got so many more than me.
Yeah.
Look, I was up there.
ตอนนี้นะครับก็คนก็เริ่มเข้ามากันเยอะมากนะทุกคน แล้วก็ผมถามมาร์กมาแล้วเขาบอกว่านักฟุตบอลพวกนี้นะครับ ได้เดือนเอ้ยได้อาทิตย์ละ 100ถึง200 ปอนด์นะครับ โดยที่ เป็นเจ้าของนะเขาเป็นคนจ่ายค่าทุกอย่างนะครับ ก็เนี่ยเขาก็ขายของอะไรพวกนี้แหละทุกคนเราก็อุดหนุนเขาหน่อยนะครับ Cash or card payment นะครับ เออ ก็ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวนักเตะนะครับ แล้วก็จะเดินออกมาแบบนี้เลยทุกคน นี่คือเขากำลังจะเดินออกมานะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินนะครับ ก็เป็นผู้ตัดสิน น่าจะกึ่งอาชีพแหละทุกคน ก็มาตัดสินนะครับ แล้วก็เดินถือฟุตบอล แล้วก็เดินลงสนามนะครับ คือแฟนบอลที่นี่นะครับก็คือเป็น local คน local เลยก็คือเหมือนเป็นแบบหนึ่งเมืองหนึ่งหมู่บ้านนะทุกคนแล้วก็มาให้กำลังใจทีมนะครับ โดยแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็คือจ่ายคนละ 10 ปอนด์เป็นค่าตั๋วนะครับ เพื่อช่วยกันสนับสนุนนักฟุตบอลแล้วก็ทีมนี้ให้อยู่ต่อไปนะครับ แต่จริงๆอ่ะผมได้ยินมาว่าเจ้าของทีมนะเป็นคนที่ จ่ายมากที่สุดนะทุกคนจ่ายทั้งค่านักเตะจ่ายทั้งค่าบำรุงสนามนะครับ แล้วก็จ่ายทุกอย่างนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเขาเพื่อนผมก็บอกว่าไม่รู้ว่าเขาจะทำได้นานแค่ไหนนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนทำทีมฟุตบอลรักเนาะมันก็น่าลงทุนนะครับนี่ครับ ทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็จะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะทุกคนแล้วก็ทีม away นะครับจะใส่เสื้อสีส้มนะครับ นี่จะเป็นครั้งแรกที่ผม มาดูฟุตบอลอังกฤษแบบของแท้อย่างอันนี้ก็ยังไม่เรียกว่า Sunday League นะทุกคน อันนี้เรียกว่าเป็นลีกกึ่งอาชีพนะครับ แต่ว่านั่นแหละมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากที่แบบว่าเราใกล้ชิดแล้วก็ได้เห็นแฟนๆเนี่ยเจ้าบ้านมายืนดูนะทุกคน แล้วก็มีนั่งดูก็มีทุกคนนั่งดูมีแต่ว่าอันนี้คือแบบได้ใกล้ชิดแบบเต็มที่ เนี่ยเราได้ยืนอยู่ตรงนี้เลย เนี่ย linesman กับโอ้โหผู้ตัดสินเดินพร้อมกันเนี่ย เนี่ยครับแล้วก็คนประกาศนะครับอยู่ข้างบน โอ้โห สุดยอด ง่ายๆ ไม่มีขั้นตอนนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราผมไปนั่งใน stand ดีกว่า แล้วก็ถ้าถามว่าฟุตบอลแบบนี้แข่งไปเพื่ออะไร เขาแข่งแล้วก็เรียกว่า step up ขึ้นมานะครับเผื่อที่จะได้ไปเล่นแบบว่า National League ขึ้นไป แล้วก็ขึ้นไปแบบว่า League 2 League 1 อะไรเงี้ยมันเป็นไปได้หมดนะทุกคนแค่ทุกปีอ่ะทุกคนต้อง step up ขึ้นมา step up ขึ้นมาไม่ตกชั้นนะครับ คือการที่จะขึ้นไปสูงๆขนาดนั้นมันยาก แต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะ ดูอย่างเวสต์แฮมนะครับทุกคนจากนอกลีกอ่ะตอนนี้ขึ้นมาอยู่แชมเปี้ยนชิพแล้วนะครับ ก็ใครจะรู้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเกมวันนี้จะเป็นยังไง บรรยากาศนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงนักเตะพวกสตาฟโค้ชคุยกันแบบว่าชัดเจนนะ เพราะว่าคนมันไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ไม่ค่อยมีเสียงรบกวนนะครับ ก็ดูแบบสนุกได้ เราเลือกยืนได้เลยว่าเราจะยืนไหนดูไหนนะครับ ใกล้ๆแบบนี้เลยทุกคน
This is gonna be a hard thing. September. I've been injured. But I've got 3 goals, 2 assists in the first one. We played against my old Spenny. We were winning 4-3, ended up getting beat. We played them, we won 10-0. Forget it. Go on.
อันนี้คือลีกนะครับ ลีกที่เล่นอยู่นะทุกคน NPL Division 1 is so มันคือต่ำกว่า National League อีก so it's below National League.
Yeah. He's by.
Two, I think. I'll check.
นี่ครับทุกคนตอนนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องขึ้นมาชนะอันนี้ขึ้นมาอันนี้แล้วค่อยมาขึ้นมาอันนี้แล้วค่อย National League นะครับ พอ National League เสร็จอ่ะค่อยขึ้นมา Sky Bet League 2 แล้วก็ League 1 Championship แล้วก็ค่อย Premier League คือทุกทีมในประเทศอังกฤษคือมีลีกหมดเลยนะทุกคน ทุกคนต้องแข่งกันใน 1 ปีจะได้ขึ้นมา 1 ลีก แล้วก็พอขึ้นไป 1 ลีกปุ๊บอ่ะก็จะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกจนไปถึงลีก professional นะครับ
Oh yeah. The striker.
ทุกคนเชื่อไหมครับ นี่คือเวลา สองทุ่มสิบห้า นะทุกคน แต่ยังสว่างขนาดนี้นะคนอังกฤษคือรักฟุตบอลมากนะทุกคน มาดูฟุตบอลกันขนาดเป็นแบบว่าทีม local นะครับ อยู่ในลีกที่แบบต่ำกว่า National League เยอะมาก แต่ยังมาดูแบบมากกว่า100คนอะ รอบสนาม
Now I want to see them.
นี่ครับโค้ชนะครับ ตะโกนบอกว่าให้ยืนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
Middlesbrough playing since when? They get beat 2-0. <laughs> They get beat 2-0 by Doncaster. And I was going to go.
โอ้
Toy.
โอ้
Oh yeah. Right, let's go play footy, Jack. Let's go play, boys.
นี่ครับครึ่งแรกนะทุกคน ก็เหมือนดูบอลมหาลัยนะ แต่ว่าผมคิดว่าเขาเลี้ยงบอลได้ดีกว่าเยอะมากนะ เพราะว่าพื้นฐานของพวกฝรั่งพวกนี้น่าจะดีกว่าเยอะมากนะทุกคน ชิ่งบอลอะไร น่าดู มันมีจังหวะลุ้นแค่บางจังหวะนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูครึ่งหลังว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับช่วงพักครึ่งนะทุกคนก็เด็กๆก็เตะบอลนะครับ รอครึ่งหลังนะครับ ส่วนนักเตะ คนที่อยู่มานั่งสำรองนะครับ ก็มา warm up เหมือนปกตินะครับ ครึ่งหลังครับ เริ่มแล้วนะทุกคน ก็อีก 45 นาทีนะครับ มันคือ 90 นาที full time นะครับ เนี่ยครับคนใกล้อย่างนี้เลยทุกคน คือเราอยากยืนใกล้นักเตะแค่ไหนก็ใกล้ได้นะครับ โอ้ อันนี้มันคือไม่ใช่บอลมหาลัยนะ กึ่งโปรนะเนี่ย ส่งบอลอะไรกันอย่างเงี้ย ดูดิ เล่นกันดีมากทุกคน ดูดิ ดูดิ ยิง โอ้โหเข้าแล้ว นี่ไง โอ้เล่นกันดีมากทุกคน คือเล่นกันเป็นทีมนะครับ คือเนี่ยเราสามารถเดินมาอยู่ตรงที่ dugout ก็คือที่นักเตะสำรองได้เลยนะครับสำหรับ แบบว่าทีม local แบบนี้นะทุกคนก็มาฟังแผนมาฟังอะไรก็ได้อะอยู่แถวนี้เลย เนี่ยเห็นปะ get in the box นะครับ นี่ครับมัวแต่คุย 2-1 นะครับพลิกกลับมาชนะแล้วทุกคน ทุกคนเวลาการเปลี่ยนตัวนะครับ คือเปลี่ยนอย่างนี้เลยทุกคนนี่ผมอยู่ด้านหลัง referee number 4เนี่ยไอ้ผู้ตัดสินที่ 4 เนี่ย คือเขาจะเปลี่ยนอย่างนี้เลยทุกคน อ่ะดูอ่ะเปลี่ยนอ๋อไม่มีป้ายด้วยอ่ะเขาบอกไม่ให้เข้าก่อนนะครับโอเค เนี่ยแค่นี้เลย
Avoid Central! He's got 14K, but his views are like, oh, look at his views.
Ah, well read, Brennan! Hook!
Fucking hell.
Can we just watch the elbows? Love that, Ferdy. Good lad. Liner, just watch the elbows, please. Thank you. Thank you. Find the pocket, Jack. That's it.
นี่ครับ การสั่งแผนนะครับ
Referee! Right. Narrow the gap, Charlie. Narrow the gap.
สั่งหมดทุกอย่าง
Get your body in!
Two all. No. Two all. I said it. I said it. No, ref. No goal line. No goal line. Go on.
Go on.
นี่ครับทุกคน ทะเลาะกันนะครับสำหรับโค้ชนี่
Don't tell me I'm cheating you. Off you go.
ว้าว Aycliffe or not?
No, other team. This is Aycliffe.
โอเค โอ้ goodbye
Hey.
กรรมการนะครับบอกว่าอย่าบอกไม่ต้องมาบอกฉันนะว่าฉันจะต้องทำอะไรมึงออกไปประมาณนี้เลยทุกคน โอ้ my god อันนี้คือสุดยอด
It's like the cost of living.
ความสนุกคือเราสามารถยืนข้างๆสนามได้เลยทุกคน แล้วก็ได้ยินทุกอย่างที่เขาพูดกัน เราอยากคุยกับเขาก็เราก็คุยได้นะ แต่ว่าไม่ดีกว่า เพราะว่าภาษาอังกฤษทางตอนเหนือนะครับ ยากกว่าภาษาอังกฤษที่เราพูดกันเองอีกนะทุกคน ฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่เขาบอกว่าทุ่มทุ่มให้ตรงนั้นนะครับ ทุ่มตรงนั้น กรรมการนี่เริ่มจะโมโหแล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ 10 นาทีสุดท้ายนะครับทุกคน
Yeah, leave him alone.
Two here!
Why would you ever bully this guy?
Where's Jack Wallace supposed to be?
Where?
Where's Jack Wallace?
Yeah, that's where they record things. Like commentating and recording.
มีครับ มีป้ายไฟครับทุกคน มีป้ายไฟเปลี่ยนตัว อยู่นู้น
Put him in! Put him in!
Oh, a ref!
Referee!
I'm about to win a clash game, I'm off. I'm about 3 crown this kid.
โอ้
Jack just blasted one.
Shot out of the waste of arrows.
โอ้
Is that handball? Oh, Jack just almost scored.
I'm out.
Right, let's go. Fuck off.
Hit it. โอ้ How
Look.
เพื่อนเพื่อนในทีมบอกว่ามึงยิงไม่เข้าได้ยังไงวะเฮ้ย
Let me play another clash game.
In one day, I gained like 150
ใกล้จบแล้วนะครับ โค้ชก็บอกว่าให้อยู่ตรงนั้นไว้
Is that good? Is it? Oh, I don't know if that's good.
Valkyrie takes out everything.
Come on, quickly!
Valkyrie takes everything. Valkyrie, take it.
Quickly!
Please, that's
Quickly!
Yeah,
เออแต่ทิ้ง ไป
Well done, Jack. Jesus Christ, ref.
Sorry, ref.
Hurry up.
Good head, Pence! And again, Pence! Come on, Pence! Head! And again, Pence! Good lad. Come on, Jack!
Ah, you
Get out to him!
โอ้
No, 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 no.
Yes.
Fucking hell! Calm it down.
What do you think? How many views I will get?
I think 45 to 65,000. A lot.
That much?
Yeah.
That much? What do you think, Lucas?
Lucas.
10,000, 10,000.
10,000. Yeah, that's fair. นี่ครับจบแล้วนะทุกคนสำหรับเกมวันนี้นะครับ Newton Aycliffe กับทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ2-1นะชนะไปนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็สำหรับแฟนๆบอลที่นี่นะครับ หลังจากจบแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเดินกลับบ้านกันหมดเลยนะเนี่ยนี่เดินออกกันหมดเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทานอาหารนะคิดว่าไปกินพิซซ่านะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ บอกมาด้วยว่าชอบคลิปแบบนี้ เดี๋ยวจะทำเพิ่มนะทุกคนสำหรับทีม local นะครับนี่ครับ หลังจบเกมก็เนี่ยเดินเข้าห้องแต่งตัวอยู่ตรงนี้ทุกคน เนี่ยแฟนๆบอลทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็เยี่ยมมากนะหลังจากโดนนำ1-0นะครับ แต่พลิกกลับมาชนะได้นะครับ2-1นะส่วนนี้ก็เป็นทีมเยือนนะครับ ก็มาให้กำลังใจเหมือนกันเนอะเนี่ยด่ากรรมการเลยครับ นี่คือสีสันหลังเกมนะทุกคน ด่ากรรมการแล้วนะทุกคน โอ้ my god ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะทุกคนแบบเนี้ย คือ insight มากนี่นะครับ นี่ก็คือนักเตะหลังเกมเขาก็มานั่งปาร์ตี้กันนะทุกคน